อีนึกว่าเฮียเคบ่มั้งก็คือ
อ๋อพี่วินเหมือนจะให้ดูมีดนะ
อ่า เฮ้ย
ถ้าอาจารย์ได้จับไว้ในมือแล้วนะมีด อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ เขาทิ้งมีดพี่วินเลยนะ เฮ้ยดึงไม่ออก
เฮ้ย
มันดึงไม่ออก
อาจารย์ดึงไม่ออกเหรอ
เฮ้ยพี่วินลอง
น่ะผมขอดึงหน่อย เนี่ย
เขามาให้พี่วินอ่ะ
คือท่านอาจารย์บอกว่าแป๊บหนึ่งนะท่านอาจารย์ขอดูมีดเรื่องนี้ก่อนเหมือนท่านอาจารย์บอกว่ามีอะไรผิดปกตินะ ทุกคนท่านอาจารย์
คือทุกคนอาจารย์จับปุ๊บเนี่ยคือโยนทิ้งเลย อาจารย์ทำอะไร
ท่านอาจารย์ท่องอะไรครับ
เออพี่อย่ารบกวนเขาดีกว่า รอแป๊บนึงพี่น่าน่าจะใกล้จะเสร็จแล้ว เหมือนมันเหมือนมีดมันมีของนะพี่
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆป้านาอา พี เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องเวงคนเล่นกับพินนะคุณดูก็คลิปนี้นะผมก็จะพาพามาหาท่านอาจารย์นะครับผมที่ผมได้ ได้อะไรนะเขาเรียกว่านะไอ้ประคำนะที่ผมได้จากประคำมาวันนั้นผมก็เลย ไปหาหมอผีคนนั้นนะที่ผมบอกพี่ๆนะที่พี่ๆได้ดู เอฟ ซี แล้วคนดูก็วันนี้นะผมก็ได้มาหาท่านอาจารย์ผมจะให้ท่านอาจารย์น่ะลอง ดูมีดอันนี้ว่าที่ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ไอ้ที่มันมาจับมีดแล้วมันก็ทำอะไรของมันไม่รู้นะคนดูไม่รู้ว่ามันจะท่านอาจารย์ไม่รู้ท่านอาจารย์จะบอกไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคนดูวันนี้ก็ผมก็ได้มากับน้องหลงนะคนดูน้องหลงไม่ได้เอากล้องกับผมนานนะก็ทุกคนน้องหลงก็ได้เอามา
สวัสดีค่ะผม
เป็นเพื่อนผมนะเพราะว่า
ใช่ ได้มาเป็นเพื่อนพี่วินนะครับ
รอบที่แล้ว
เพื่อที่ได้เดินทางมาหาท่านอาจารย์ของพี่วินนะครับ
ส่วนผมก็จะให้ท่านอาจารย์เนี่ยดู มีดเล่มนี้หน่อยว่ามันมีอะไรในนี้หรือเปล่า มีหรือเปล่าคนดูก็ทุกคน
แต่มันสามารถดึงได้ออกปกติเลยนะทุกคนนี่
น้องลงก็หนึ่งได้นะคุณ
นี่นะ
ก็มีนี่ก็คมมากนะแต่วันนั้นเหมือนที่ผมแบบฟันไม่เข้าแทงไม่ออกนะคุณดูทุกคนไปเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนก็อย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณาพวกผมนะเพื่อเป็นการ
ไป
support พวกผมอีกช่องทางหนึ่งคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปเออไม่ใช่เดี๋ยวไปหาท่านอาจารย์ดีกว่าไปไปครับผมไปครับ
ไป
ก็ทุกคนไปแต่ผมก็จะพาไปหาท่านอาจารย์นะ น้องหลงได้นำเดินหน้าผม เหมือนมีใครมาเลยวะน้องหลง
บัดนี้บ้าบ้าบัดเลย
อ๋อ ทุกคนก็ทุกคน
ก็ทีนี้ก็เหมือน ไม่รู้เราก็ต้องรอดูกันว่าท่านอาจารย์จะอยู่หรือไม่อยู่
ใช่ทุกคนถ้าท่านอาจารย์อยู่ก็ดีนะ
ใช่
เราก็จะไปจับท่านอาจารย์นะเพราะว่าผมไม่ได้ท่านหาท่านอาจารย์
แล้วตอนที่ผมไม่ได้มานี่พี่วินบอกอะลูกศิษย์เขาโดนอะไรนะ
โดนทำร้ายไงเหมือนลูกศิษย์เขาไม่ฟังไง
ลูกศิษย์เขา
แบบดื้อรั้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปไปเล่นบนหัวท่านอาจารย์
นี่ไปเล่นมันหัวเลยเหรอพี่
โอเค
ไปเล่นมันหัวเลยเหรอ
ใช่ไปเล่นบนหัวท่านอาจารย์เลย
ไม่คือ เขาเป็นเด็กหรือว่าไงพี่
ก็เด็กอ่ะ เด็กเด็กกูเองเยอะ
อ๋อ คือแบบเป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
ใช่ ผมผมก็จะพาไปหาพาไปเดินรอบๆกันนะไม่รู้ว่าจะเจอท่านอาจารย์ไหมนะคนดู
ไปติดไปติดกัน ไปติดดิ
ไป
ไปติดกับฟันเอาว่ะ
ส่วนก็คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ผมก็จะพาไปหาท่านอาจารย์นะเพราะว่า
เพราะนานๆทีเราจะมาครั้งหนึ่ง
เหมือน ใช่เพราะที่ท่านอาจารย์ให้ผม อะไรนะมีดนะ ไม่ไม่ใช่เอ่อประคำให้ผมประคำมาก็คือ คือแบบไว้ป้องกันตัวนะวันนี้
ขอคำมันหน่อยพี่
วันนี้ผมก็มาหาท่านอาจารย์แบบว่า
ผม พี่ยังไม่ได้ให้ผมดูเลย
ใช่พี่ไม่ให้อยู่เลยพี่เก็บไว้อย่างดีอ่ะ
แต่อันนั้นของผมยังอยู่เลยนะ
ที่ท่านอาจารย์ให้พี่อ่ะ อืม
มันคือก้อนอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยปกติท่านอาจารย์อยู่อยู่นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอท่านไหมนะ
ใช่ คือเมื่อก่อนเนี้ยอาจารย์นี้ตั้งแต่อะไรนะ อ่ะเรานี่นั่งรออาจารย์เลยเราจะมาเล่าเรื่องที่เราเคยมาเจออาจารย์ครั้งแรกนะทุกคน
ใช่คุณ
ตั้งกล้องเลย นี่เราก็จะนั่งคุยกันก่อน คือที่เราได้มาพบอาจารย์นี่คือ อะไรนะเรามาหาใครนะพี่ ที่ที่เป็นอาจารย์เนี่ยที่เขาบอกว่าอะไร มีเหมือนมีคนอะไรคนสติไม่ดีใช่ไหม
อืม
แต่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะจะมาเป็นถึงวันเนี้ยเป็นอาจารย์ของพี่วิน คือเขาเป็นไง
ผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่ะ ก็ที่ท่านอาจารย์บอกว่าให้ผมประคำมาก็คือดีมากเลยนะไว้ป้องกันตัวแบบว่า ในวันในแบบที่มีสิ่งชั่วร้ายทำ เข้ามาจะทำร้ายผมนะอย่างเช่นผมเดินป่าเนี่ย ผมก็ชอบมาคนเดียวบ้างมากับน้องเพื่อนใหม่บ้างน้องลงบ้างดูผมก็ต้องติดตัวเป็นพิเศษนะเพราะว่า มันช่วยได้หลายอย่างนะเพราะว่าแบบว่าเดี๋ยวมันจะมีอัน
ใช่ เพราะมันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นเยอะ
ใช่ทำร้ายเราได้นะ
ใช่
คืออาจจะไม่ได้ทำร้ายในร่างกายอาจจะทำร้ายอย่างอื่นนะคุณดู
ใช่
แต่ผมก็เหมือนวันนั้นนะที่ผมแบบเจอผู้ชายคนนั้นอ่ะอยู่ดีมันมาขอดูมีดผมแล้วก็มันก็เอาไปทำอะไรของมันไม่รู้นะ
ใช่
แล้วมันก็ฟันตัวเองไม่เข้านะคุณดู ก็วันนี้นะผมก็จะพี่พาไปพี่ไปหามาหาท่านอาจารย์เลยเพราะว่า
คือพี่ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะพี่
ผมรู้สึก ใช่ไม่ได้มา
ผมก็รู้สึกนะ
น้องๆก็ติดธุระบ้างไปเข้าโบสถ์บ้างนะเพราะช่วงนี้มันเป็นคริสต์มาสเนาะน้องๆก็ต้องเดินร้องเพลงนะ
ใช่เข้าโบสถ์มา ใช่ เดี๋ยวร้องเพลงใช่
น้องๆวันนี้ก็น้องๆก็ว่างนะคุณดู
ใช่วันนี้ผมก็ว่างก็เลยมาเป็นเพื่อนพี่วินนะ
ใช่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เด็กคนนั้นบอกที่อาจารย์
เออพี่ว่าไง
เหมือนเหมือนแบบเขาโดนทำร้ายปะ
เออ
เขากรีดร้องอะพี่
เออ
ท่านอาจารย์อยู่ไหนครับอย่าทำร้ายเขาเลยนะท่านอาจารย์ นาที
ทุกคนวันนี้ก็ ผมก็ได้มากับน้องหลงก็รู้สึกแบบยังมีเพื่อนแบบ
ใช่
มีเพื่อนนั่งคุยนะเพราะว่าเอาที่แล้วผมไม่มีเพื่อนนั่งคุยนะผมรู้สึกแบบวิววิวตัวอยู่นะ ทั้งอยู่ดีเอ้ยแต่พี่ๆนะแต่ผมย้อนกลับไปดูคลิปนี่คือเหมือนมีเด็กนะมานั่งบนคอผมเลยนะคุณดู
ฮะมันคอเหรอ
เออบนคอพี่ไม่รู้ตัวเลยเลยพี่ไปไปย้อนกล้องอ่ะ พี่ไปย้อนกล้องก็คือแบบ อยู่ดีก็พี่ก็ไปดูแล้วก็เห็นแบบ เฮ้ย
พี่ ได้ยินอะไรมั้ย
ท่านอาจารย์คงจะมาแล้วมั้ง
ใกล้แล้วนะ
อาจารย์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอไหม
อะไรวะ
มันมีอะไรลอยไปฟับเลย
หรือว่าเด็กคนนั้นมันแกล้งเหรอวะ
ไม่รู้ดิ ใช่หนูหรือเปล่าหนู
เหมือนเสียงบนต้นไม้เลยวะ
โอ้ต้นไม้เนี่ยก็น่ากลัวนะ
อืมน่ากลัวจริง
ไม่รู้กี่ กี่ร้อยปี ต้นยังใหญ่
คนก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอท่านอาจารย์ไหมนะ
นะนะพี่ได้ยินไหม
เออนะ
เหมือนแบบเขากรีดร้อง
เหมือนมีเสียงคนกรีดร้องมันนะ คนเดี๋ยวรอเรานั่งรอท่านอาจารย์มาสักแป๊บ เหมือนท่านอาจารย์น่าจะรู้แล้วว่าผมมา
มันเขาจากการลูกศิษย์เขาอยู่ปะ
อืม ก็ทุกคนนะเดี๋ยวผมก็ เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้องหลงเชื่อป่ะน้องหลง เอ้ย เอ้ยท่านอาจารย์ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรพี่
ท่านอาจารย์ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีกี่มีผมเห็นเหมือนเงาเลยนั่นนะพี่ มันมีเด็กวิ่งร้องออกมาพี่
เออ
ถ้าอาจารย์ทำอะไรเขาอ่ะ คือผมตกใจเลยนะทุกคน มันมีแบบ มีนั่นอะตรงนั้นอะตรงทุกคนเจอไหมคือวิ่งออกมาเนี่ยกรีดร้องเลยนะ
เออ ก็ทุกคนก็เมื่อกี้ก็คือเหตุการณ์คืออยู่ดีน้องเด็กคนนั้นนะที่ทางอาจารย์ได้เก็บเรื่องคือ
โอ้ตกใจหมด
อยู่ดีเก็บ
ผมนี่ตกใจพูดไม่ออกเลยอะ
เออเมื่อกี้คือเราเงียบเลยนะ
เออ
ผมก็พูดอยู่คนเดียว
ผมนี่ตกใจพูดไม่ออกเลยนะ
ทุกคนดูดิก็วันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองสามทุ่มละ ผมก็เพิ่งเดินทางมาถึงแล้ว เรานั่งรอท่านอาจารย์เหมือนท่านอาจารย์จะมาแล้วมั้ง
ไกลแล้วมั้ง
เหมือนน่าจะท่านจะเจอเราแล้ว
เดี๋ยวผมเจอเด็กคนนั้นวิ่งออกมาผมไม่กล้าพูดเลยตกใจหมดอะ
คนเดี๋ยวเรานั่งรอตอนนี้เฮ้ย
เสียงเหมือนอาจารย์ปะ
เจออาจารย์เรียกเด็กคนนั้นน่ะ
แบบให้กีแบบมานี่
คือ
นี่นะทุกคนให้กีเป็นภาษากะเหรี่ยงว่ามานี่นะ
อืม
เหมือนพระอาจารย์จะเรียกว่า
ว่างนะแต่ทุกคนก็คืนนี้ก็เปี่ยวนะ แบบมืดสนิท ดาวไม่มีสักดวงนะเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรขยับบนต้นไม้วะ
อะไรอะพี่วิน เอาดูให้ดีนะ ส่งให้ทั่วเลยพี่วิน ไม่อู้นะ
เฮ้ยอะไร
พี่ไม่อู้
ไม่รู้นะคือเมื่อกี้คืออะไรไม่รู้นะอยู่ดี
คือพี่วินต้องจับกล้องหัน
อืม
หันโดยทั่วนะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ได้ยินปะน้องหนุ่ม น้องหนุ่มได้ยินปะ
ได้ยินดี
ที่ใช่เฮ้ย
เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์พี่วินปะ
เออท่านอาจารย์อยู่จ้ะครับเดี๋ยวพี่เข้าไปหาท่านอาจารย์
ไปเถอะไปกลับไปกลับท่านกัน
มีพี่ดูมีพี่ดู
อืม
เดี๋ยวไปหาท่านอาจารย์คุณดู
มาเดี๋ยวผมไปให้ไหมพี่
กว่าเลยวะ
โอ้นานๆทีจะได้เจอท่านนะเนี่ย สวัสดีครับท่านท่านสบายดีไหมท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับกล้องให้นะเดี๋ยว
กูเมื่อก่อน
有没有？
ผมจะแปลภาษาให้
มันเกิดมาจะไม่ทราบมั้งเหรอ
พี่วินได้ถามว่าเมื่อกี้เด็กคนนั้นเป็นไร
มาจะไม่ทราบมั้ง
จะดูได้ปะ
ไปในไม่ทราบจะดอที่เนี่ย
ก็คือน้องๆคือถ้าจะพี่ถามว่าถ้าอาจารย์ทำร้ายเด็กนะทำไมมันไม่ฟังคนดู
อ๋อ
이렇
อ๋อไอ้เจซี่
게 누나 해봐. 이거 만 했자 누나 야.
อ๋อ น้องหลงแปลพี่นะพี่อ่าน
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้
เออดิโซยา อีนักว่าเฮียเคบ่มั้งก็คือ
อ๋อพี่วินเหมือนจะให้ดูมีดนะ
อ่า เฮ้ย
ถ้าอาจารย์ได้จับไว้ในมือแล้วนะมีด อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ เขาทิ้งมีดพี่วินเลยนะ เฮ้ยดึงไม่ออก
เฮ้ย
มันดึงไม่ออก
อาจารย์ดึงไม่ออกเหรอ
เฮ้ยพี่วินลอง
ไหนผมพอดึงหน่อย เนี่ยเออ
เขามาให้พี่วินอ่ะ
คือถ้าอาจารย์บอกว่าแป๊บหนึ่งนะถ้าอาจารย์ขอดูมีดเรื่องนี้ก่อนเหมือนท่านอาจารย์บอกว่ามีอะไรผิดปกตินะ ทุกคนท่านอาจารย์
คือทุกคนอาจารย์จับปุ๊บเนี่ยคือโยนทิ้งเลย อาจารย์ทำอะไร
พระอาจารย์ท่องอะไรครับ
เออพี่อย่ารบกวนเขาดีกว่า รอแป๊บนึงพี่น่าน่าจะใกล้จะเสร็จแล้ว เหมือนมันเหมือนมีดมันมีของนะพี่ เหมือนมันมีของมีดอะ
พูดว่าอะไรพูดคำว่า
ไม่เขาเขาเหมือนเขาเขาบ่นมีดเล่มนั้นไม่เหมือนเขาอะไรนะ
เฮ้ย
อุ้ยทุกคน อุ้ยแทงลงดินเอ้ย เฮ้ยอาจารย์นี่ แทงลงดินเลยเหรอ
เออนี่เดี๋ยวเลยลงเนี่ยมาเลอะเดี๋ยว ที่จะงงโป๊กควายเนี่ยคือก็เอาได้ให้ที่นอนเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาได้ อ่าน้องๆที่ฟัง
เออคือพี่วินเนี่ยได้เดินทางไป
ที่กระตอบอ่ะ
กระต๊อบอืม
แล้วพี่แบบได้แบบไปให้ท่านไอ้ผู้ชายคนนั้นอยู่ใช้พิจารณานะ
เออใช้ปริศนา
ว่าเขาดูมีดพี่อ่ะ
เออ
แล้วก็เขาก็ทำอะไรไม่รู้แปลท่านอาจารย์หน่อย
อ๋อเขาเขาถ้าอาจารย์บอกว่ามีดเนี่ยมันมีของ
อ๋อ
พี่วินถือมาเนี่ยมันมีของโดยตลอดเลย
ได้ยีบา
ของไม่ดีพี่ที่มันทำให้พี่เจ็บป่วยได้ไข้อย่างเงี้ย
แต่คือวันนั้นเนี่ยคือแบบมันทำมันฟันตัวเองไม่เข้าแทงไม่เข้าเลยนะ
เนี่ยลอง ถ้าอาจารย์ก็ทำได้นะพี่ เขาบอกห้ามไปหาไอ้คนนั้นอีกอยู่พี่ ถ้าอาจารย์สั่งเลยนะ
เฮ้ยอาจารย์
เขาเขียนอะไร ภาษาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาแทงเข้าไปในเลือดตัวเองอะเลือดไหลเต็มเลย
เอออย่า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 พูดพี่เดี๋ยวมันช่องมันปิว เราจะไม่พูดนะ โอ้โหย ภาษาอะไรพี่
ไว้อย่าจำ
ภาษาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย กล้องเห็นไหมอะ
ไม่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 เห็นไม่เห็นเดี๋ยว เดี๋ยวช่องมันบินนะให้ดูไม่ได้นะทุกคน
เอาทุกคน คือท่านอาจารย์บอกเดี๋ยวท่านอาจารย์จะทำพิธีให้นะ ไล่ของออกแล้วก็ทำใส่กระถางเข้าไปใหม่นะ
ขอไล่ ขอไล่ตั้งแต่ปลายดาบเลยนะทุกคน
อุ้ยนะ
พอพี่วินเสร็จเราไปอยู่ใกล้ๆเขานะ เดี๋ยวเขาจะทำวิธีการตบไหล่สองครั้งแล้วก็ตบหัว ตีเขาจะตีได้มีด ผมเคยเจออยู่ ไป
อุ้ยนะ
ต่อต่อได้แต่แต่คอร์ดบอ
ไม่ดีเนี่ย
คุย ไปเลยพี่ไปใกล้ๆเขาเขาจะตบไหล่พี่ เดี๋ยวเราดอสินะ เออบอ โยคุเร โอเค เจอวิธีแล้วนะครับทุกคน
อุ้ยนะลิ
มีสารในปะ คือ มันจะเสียวิธีเนี่ยนานนะทุกคน
อืม
นี่เลย
เพราะมันก่อนที่มันจะมันจะไล่ของออกเนี่ยมันยากอยู่นะ
ไอชี้นี่ ก็เลย อืมใช่
การที่มันจะไล่อะไรออกเนี่ย
ก็คือแบบ คือถ้าอาจารย์บอกว่าคืออย่าไปให้มีดคนนี้ให้มีดอันเนี้ยใครพูดว่าเพราะว่ามันมีของแรง
คืนนี้มื่นท่านอาจารย์จะใส่เสื้อมามันเป็นอากาศเริ่มหนาวแล้ว
ไม่รู้ท่านอาจารย์ไปเอาเสื้อตั้งแต่ต้องดู ข้อนี้นะท่านจะบอกว่า ทีหลังอย่าเอามีดนี้ไปให้ใครจับเด็ดขาด
ก็ใช่ไงพี่ผมบอก
แม้แต่คนคนที่เราสนิทคือจับได้ คือคนแปลกหน้าคือจับไม่ได้นะอย่ามาขอดูมีดนะคือท่านจะบอก
你你破了个吧，破了个了。
อ๋อทุกคนท่านจะบอกว่าให้จับคนเดียวนะคนดู เขาบอกว่าท่านจะบอกว่า มีอะไรอ่ะให้จับขึ้นมา แล้วท่องคาถาที่ท่านอาจารย์บอกผมไว้ แล้วมันจะมีดีขึ้นเอง คือป้องกันได้นะคุณดูคือเราคืออยู่ในป่าแบบมีอะไรสัตว์เหมือนมีของสิ่งไม่ดีไม่ร้ายเข้ามานะเราป้องกันตัวเองได้นะเพราะว่าจะได้เป็นการความปลอดภัยของเราอีกช่องทางอีกทางหนึ่งนะ โอเคเด็ก ขอทุกคนนะ ก็คือรู้สึกมันเหมือน อันเนี้ยเหมือนมันจะดีขึ้นนะคุณดู ที่แบบว่าถ้าอาจารย์ได้ทำอะไรผมก็ไม่รู้ เอา เป็นพิธีของเขาเลยนะ
ชี้เหยียดหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้แล้วนะ เรารอท่านอาจารย์ จะเหมือนเด็กคนนี้มันไม่วุ่นวายเลย หรือว่ามันโดนท่านอาจารย์ดุจน
ก็มีกี่มิ่งผมก็ตกใจเหมือนกัน
เออ
เอาให้วิ่งออกมากรีดร้อง
เราก็ตกใจเลย
ทำดูหน่อย吧，就把个来，
ผมนี่ก็ ฮะ
这个不那也吧，不把个来，
อ๋อเขาบอกเขาไม่ค่อยฟังนะ
ใช่ทุกคนเด็กมาไม่ฟังนะทุกคน
那不理吧，还来吃就铺了。
อ๋อเขาบอกมันก็เขาไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ
เขาแค่สั่งสอนนะลูก
แต่ก็ ใช่
เพราะ
对了这个，
เอเดทีบะ
你，这เนี่ย อุ่นอุ่นเนื้อกับบัตรแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเขาบอกอยู่แถวแถวนี้แหละไม่ไกลไม่ไกล
เมื่อกี้คือเหมือนต้นไม้ขยับนะเหมือนเขาไม่รู้เขาไปทำอะไร
คือผมเนี่ยตกใจเลยนะตอนที่เขาออกมาเนี่ย
ใช่ คือพวกผมเงียบเลยนะ
เงียบกริบอะไม่กล้าพูดเลย เชฟผมก็คิดว่าไม่ คิดว่าเป็นอาจารย์ พี่วินก็ไม่ได้บอกผมไว้ก่อน
คนเรารอนะ ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์จะกลับยังไงเพราะปกติท่านอาจารย์กลับคือไม่บอกเลย คือจะหายก็หายไปเลยอ่ะ
ใช่
ผมก็ไม่รู้ท่าน
อันนั้นวินเมื่อกี้เนี่ยได้บุยก็
ฮะ
นั่นเมื่อกี้เนี่ยได้บุยก็
ที่ไม่ได้ยาบ่
อ๋อ
นอจ้ะ
เอาทุกคนท่านอาจารย์ว่าไม่ต้องรู้หรอกนะ
เขาบอก
你给他พอละบ่
อืม แต่นั่นเมื่อกี้เมื่อกี้ดิษะ
บูเลย
ทุกคน ผมก็ไม่รู้ท่านอาจารย์พูดว่าอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่า บอกสู้
ผมไม่รู้ท่านอาจารย์ทำอะไรของเขา เหมือนท่านอาจารย์นั่งนะ เดี๋ยวรอนะท่าน
คือในป่านะยุงเยอะนะทุกคน
ใช่อยู่คนเยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวโอ้โหบอกแล้วท่านอาจารย์ไปแล้วไม่ เนี่ยท่านอาจารย์เป็นอย่างนี้เนี่ย
สุดทุ่งเลย
อยู่ดีไปไม่บอกเราเลย
คือ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยเรามาเรามานี่เขากลับนี่เขาก็บอกนะ
อืม คือตอนนี้เขาผมก็ไม่รู้เขาไปทำอะไรนะ
เดี๋ยวนี้เหมือนแบบเขาเก่งขึ้นวิชาแบบ
อืม
ร้อยเท่าเลย
อยู่ดีก็หายไปเลยนะ
ใช่
เหมือนเขาไปประเทศพม่าคือหายไปเลย เหมือนดีขึ้นมีของอะไรติดตัวนะ
ใช่มีของ
ก็คุณดูไป ก็วันนี้ผมก็ต้องพาพี่ๆกลับบ้านเพราะว่าท่านอาจารย์ก็ไปแล้วผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
เราก็ต้องขอตัวกลับบ้านแล้ว
คนก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะคนดู
อืม
ก็พี่ๆก็อย่าลืมกด กดแชร์กดเดี๋ยวกดข้ามโฆษณาพวกผมนะเพื่อเป็นการ support ผมในช่องทางหนึ่งคนดูก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม